ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่บนเขาเลยอ่ะเทือกเขาหิมาลัยอ่ะ
จะทำอะไรครับน่ะ
มากับฮันนี่อ่ะ ของหน่อยเดี๋ยวเอาของไปให้ อ่ะไม่อยู่จะได้มีอะไรเก็บไว้ดูเล่น
ได้ครับ ได้ครับ
กระเช้าข้างล่างนะ
กระเช้าเหรอครับอยู่กระเช้าใช่ไหม
ครับใช่
กระเช้าส่งจีก็ได้ครับส่งจีมาให้หน่อย
ได้ครับ
ครับ
อ๋อ ใช่อ่ะ
สวัสดีครับ
ขึ้นเหรอ เอ้ยถูกคันไหมเนี่ย ตกลงถูกคันไหมเนี่ย
ถูกครับถูกถูก
เอ้านี่มันคุณไอวี่น้ำเก๊กฮวยขาวนี่หว่า
ตกใจหมดเลย อะไรคือน้ำเก๊กฮวยขาวก่อน
เอ้า ไม่เคยชิมไงครับเนี่ย
อ๋อ
โอ้
อ๋อ มันมีน้ำเก๊กฮวยขาวด้วยเหรอ
นี่คุณลองหันมามองเบาะหลังครับเนี่ยคุณลองหันมามองเบาะหลังเนี่ยครับจำได้ไหมครับเนี่ย
เลขอะไรครับ
ห้าศูนย์สี่ครับห้าศูนย์
ว่าใครเนี่ย
ห้าศูนย์สี่
สี่
คิดถึงจังเลย
ใช่ไปไหนมาครับ
ไม่ได้ไปไหนก็มา เอ เอฟ เค บ่อยนะอันนี้ให้นะเห็นหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อคือ
ขอบคุณครับ แป๊บนึงขอดูก่อน
ไหนเบาะหลังอะไรคุณ อ่านไม่ได้อ่ะมันติดอ่ะ
<laughs>
อืมไหนอ่ะ เอ้าอ๋อ
เห็นยังครับเนี่ย เฮ้ย ทำไมทำร้ายกันเงี้ยเฮ้ย
แล้วจะไว้ไว้ทำไมอ่ะ
เฮ้ยช่วยด้ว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 ยไม่โอเคอย่างนี้ไม่โอเค
เอามาจากไหนครับเนี่ยแหวนมันหมดแรกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ซื้อมาครับ
แพงไหมครับ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเลย ไม่แพงเลยไม่ต้องถาม
นึกว่าญาติมา
ญาติไหนมีญาติด้วยเหรอ
ญาติเป็นร้อยเลยอ่ะ
ใช่ครับที่ ที่ไปช้านี่ก็เพราะนี่แหละครับหนีญาติอยู่ครับญาติเยอะ
ใช่ อ๋อโอเค เนี่ยแหละเอาเอามาให้ เพราะว่าเผื่อเผื่อไม่อยู่ไงจะได้มีแบบมีอะไรมั่งให้เรามาเยอะแล้วอ่ะ
ได้ครับ
ยังไม่เคยให้อะไรเลย
นี่เทพครับ
เทครับเป็นแมว
<laughs> ไป
ไป
Let's go
คุณเฟิร์ก
ว่าไง
ตกตกลงชื่อเฟิร์กใช่ปะหรือว่าชื่ออะไรนะ
วันนี้ชื่อเฟิร์ส
เอาเอาอันอื่นนะ
แล้วแต่อารมณ์
หรอ ไอ้นี่เรา